สวัสดีครับ ผมนายสุเมธกนกคีกริน ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเห็ดถั่งเช่าเพชรบุรี ก็วันนี้จะมาแนะนำวิสาหกิจชุมชนเพชรบุรีตัวเรื่องเห็ดถั่งเช่านะครับของวิสาหกิจนี่เราตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดหลากหลาย ทั้งในรูปของเห็ดถั่งเช่าบรรจุแคปซูลชาชงพร้อมดื่มปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด สี่สิบสาม คนนะครับเห็ดถั่งเช่านี่เป็นการเพาะเลี้ยงของกลุ่มสมาชิก โดยกลุ่มสมาชิกที่ใน สี่สิบสาม คนเนี่ยรวมตัวแล้วก็เพาะเลี้ยงผลผลิตของเห็ดถั่งเช่า ของสมาชิกจะนำส่งไว้ในกลุ่มนะครับ กลุ่มจะนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ถั่งเช่าชนิดบรรจุแคปซูลนะครับ แล้วก็ ชาชงพร้อมดื่มนะครับ สำหรับถั่งเช่าสรรพคุณของถั่งเช่าเนี่ยครับ เป็นเติมออกซิเจนในเลือดผลนี้จะทำให้ไม่เหนื่อย เสริมสมดุลของร่างกายแก้อ่อนเพลีย ช่วยให้นอนหลับลึกแล้วโดยเฉพาะพวกที่เป็นโรคไตนะครับโรคภูมิแพ้แล้วก็ปวดเมื่อยถ้าดื่มถั่งเช่าหรือว่ากินแบบถั่งเช่าเม็ดไปแล้วแต่ไม่ใช่เป็นยารักษานะฮะมันเพื่อสุขภาพอะครับ ความปลอดภัย ของผลิตภัณฑ์เรานะครับได้ส่งตรวจสอบคุณภาพตรวจสอบอาหารปลอดภัยและ ตรวจสอบสารสกัดในถั่งเช่าที่บรรจุแคปซูลเนี่ยครับเราส่งตรวจที่มหาวิทยาลัย พระจอมเกล้านะครับตัวค่าสารสกัดออกมาไม่ได้ได้ค่ามาตรฐานและก็ อาหารปลอดภัยได้ส่งที่สถาบันอาหารนะครับตรวจเรื่อง โลหะหนักและเชื้อราปนเปื้อนซึ่งก็ปลอดภัยนะครับก็เป็นที่วางใจได้ว่าทั้งแบบแคปซูลและแบบชานะครับเป็นอาหารปลอดภัยโดยเฉพาะแคปซูลเราได้ขอเอ่อให้ทางโรงงานนะครับบรรจุแล้วก็มีอย.รับรอง